เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำอะไรเอ่ยมาดูกัน เทนเทนเทน ทุกคน ไปเก็บกระเทียมป่าอีกแล้ว ช่วงนี้กระเทียมป่าออกเยอะมากนะคะ นี่ ลุงไปเก็บกระเทียมป่าลุงสิแกงพี่น้องลุงอยากกินแกงอัน แกงหน่อไม้ แล้วก็ใส่เส้น ใส่กระเทียมป่านะพี่น้องนะ คัดเอาเป็นดอกแบบนี้แล้วก็เป็นแบบว่าใบอ่อนๆนิดนึงนะคะ นี่เอาแบบนี้มันเนาะ สักสองใบนะคะถ้าสามใบจะเริ่มเหนียวแล้วบ่แสบ เวลาไปเก็บตรงระวังนะคะทุกคนค่ะมันจะเหมือนหน้าตาเขาจะคล้ายๆดอก Lily of the Valley นะ อันตรายค่ะ Lily of the Valley กินแล้วตุยนะคะทุกคน ตุยเย่เลยนะ ใส่พริกคือหน่อไม้จีนนะทุกคนค่ะดูเอาลงไปต้มก่อนนะ หน่อไม้จีนหวานมากๆทุกคนจะบอกให้ รสดีไปหน่อยนึง คือกระเทียมป่านะทุกคนนะดูสิมีทั้งดอกมีทั้งใบเลยนะคะดูสิเอาแกงค่ะทุกคนค่ะเอาแกงลงไปในน้ำซุปนะ ปิดฝากลิ่นมันแรงเดี๋ยวแฟนลุงเหม็น อันนี้คือขนมจีนนะคะทุกคนค่ะของไส้ตาไส้ง่อนนะ เอาลงไปลวก สุกแล้วค่ะทุกคน แกงกระเทียมป่าอีฉัน น้ำยาซั่วขนมจีนนะ ทำเป็นน้ำยาซั่วข้าวปุ้นนะคะทุกคนค่ะ กระเทียมป่า ใส่หน่อไม้นะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะกว่าจะได้กิน กระเทียมป่ากว่าจะได้ไปเก็บ ใส่พริกก่อนนะคะนี่เป็นพริกป่นนะทุกคนค่ะ โรยลงไปให้มันแดงๆหน่อยนึงนะ นี่คือกระเทียมป่าที่ฉันพยายามจะนำเสนอค่ะทุกคนค่ะกินข้าวปุ้นซาวค่ะทุกคนค่ะข้าวปุ้นซาวกับกระเทียมป่านะคะมาชิมกันเลย อืม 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 กระเทียมป่าหวานมาก หวานแซ่บแฮง อืม อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะทุกคนค่ะนี่เป็นหน่อไม้จีนนะ น้องกรอบแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ เมนูฟืนไข่ อืม ข้าวปุ้นเส้นใหญ่แห้ง นี่เป็นข้าวปุ้นไส้ง่อนของเวียดนามนะคะ อืม กระเทียมปลามันหวานนะทุกคนค่ะ หวานแล้วก็หอม อืม สดน้ำปลาแดกข่อยนัวแห้ง อืม นี่เป็นหน่อไม้ ที่กรอบแล้วก็หวานมาก มื้อนี้บ่มีผักอย่างอื่นนะคะ กินแต่กระเทียมป่าหน่อไม้แล้วก็ อืม อืม พริกหยวกหวานหวาน อืม อืม พริกหยวกคือหวานแล้วก็หอมมากๆอ่ะ หอมแห้งเลยแหละ เส้น เส้น เส้นใหญ่ๆ อยู่ฝั่งอื่นกระเทียมป่าเริ่มสิใหญ่เริ่มสิแก่แล้วค่ะ แต่ฝั่งบ้านลุงยังเป็นดอกแบบว่า น้อยๆอยู่เลย กินได้อีกโดนค่ะ อืม หมักพริก ใส่ทั้งลูกโดดใส่ทั้งพริกป่นไปเลย อืม กระเทียมป่ารสชาติเป็นยังไง หอม เขาทำได้หลายเมนูนะทุกคน จะเอาไป อืม ไปผัดน้ำมันหอย เอาไปแกง เอาไปลวก เอาไปกินสดได้หมดเลยนะคะ แต่กินสดกินมันแรงโพดลุงก็เลยไม่มัก ย่านปวดหัว กินอันนี้ดีกว่า อืม กระเทียมป่า นุ่มหอมหวาน อืม พริกกรอบแห้ง อืม ช่วงนี้ผักป่ากำลังเริ่มออกทุกคนค่ะ เดี๋ยวผักเสี้ยนป่าออก ไปเก็บผักเสี้ยนมาอั่น ลองคั้นส้มเบิ่งปีนี้ อืม อืม อร่อยมาก กระเทียมป่าคือหอมมาก อืม เส้นก็นุ่ม อืม เส้นดีมาก อร่อย อืม น้ำปลาแดกนัวแฮง อืม มันนัวเข้ากันไปหมดเลย อืม ทุกคนคะ ลุงกินอิ่มแล้ว แซ่บแฮงนะคะ กระเทียมป่าถามว่าเหมือนผักอะไรบ้านเรา สิคล้ายๆกับว่าเอาอันต้นหอมไปลวกก็ว่าได้นะคะ แต่ว่ามันคนละกลิ่น มันคนละกลิ่น เพราะว่ากระเทียมป่ามันออกกลิ่นกระเทียมนะคะ ทุกคนค่ะ หอมมันไม่ได้กระเทียมจนแรงจ๋านะทุกคน มันกระเทียมแบบพอดีอ่ะ พอลวกแล้วกลิ่นมันก็หายไป แต่ตอนบ่ทันได้ลวกมันก็ยังเป็นแบบกระเทียมรุนแรงอยู่นะ เป็นกระเทียมจริงๆเลยแหละ แต่พอลวกไปหน่อยหนึ่งแล้ว มันก็เป็นกระเทียมที่แบบกลิ่นเบาลงแซ่บหวานนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย